สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจนะคะ เป็นคำพูดที่อ้างถึงอดีตผู้นำกัมพูชาฮุนเซนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศ
ครับ
ที่บอกว่าถ้ามีเครื่องบินศัตรูเข้ามาเนี่ย ก็จะใช้ปืนต่อสู้อากาศยานยิงสกัดกั้นเลย
ครับผม
วันนี้เราจะมาลงลึกกันในบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เขาตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้จริง ๆ ของเรื่องนี้ โดยเฉพาะพอเอาไปเทียบกับเอ่ออากาศยานสมัยใหม่อย่างกริปเป้นของไทยเรานี่แหละค่ะ
ใช่ครับ คือกรอบที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะเน้นไปที่ความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีเลย ตามที่บทวิเคราะห์เขาว่าไว้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นประเด็นสำคัญมากในเอ่อในสนามรบยุคปัจจุบันนี้
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ในบทวิเคราะห์เนี่ยเขาพูดถึงปืนต่อสู้อากาศยานของกัมพูชา คือเขาให้ภาพว่ามันอาจจะเป็นรุ่นที่เอ่อค่อนข้างเก่า
ครับ รุ่นเก่า
ใช่ค่ะ ต้องอาศัยแบบการเล็งด้วยสายตา
อืม
แล้วก็การตอบสนองอาจจะไม่ค่อยทันเท่าไหร่ โดยเฉพาะกับภัยคุกคามที่มันเร็วๆ หรือว่าบินสูงๆอะค่ะ
อืม ครับ แล้วบทวิเคราะห์เขาก็ชี้ให้เห็นข้อจำกัดที่ตามมาด้วยนะครับ เอ่อ อย่างเรื่องประสิทธิภาพที่อาจจะลดลงไปอีกถ้าแบบสภาพอากาศไม่ค่อยดี
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ความยากในการติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็วๆ อย่างเครื่องบินเจ็ตสมัยใหม่เนี่ย มันยากนะครับ และที่สำคัญคือเรื่องระบบแจ้งเตือนภัย
ระบบแจ้งเตือน
ครับ คือเขาก็ตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของเรดาร์รุ่นเก่าๆ นะครับ ถ้ามีใช้อยู่เนี่ย มันจะจับเครื่องบินสมัยใหม่ ที่เขาออกแบบมาให้ตรวจจับยากๆ เนี่ยได้ทันเวลาหรือเปล่า
ประเด็นเรื่องเรดาร์นี่น่าสนใจนะคะ ที่ว่าอาจตรวจไม่เจอ หรือว่าเจอเมื่อสายไปแล้วเนี่ยอ๋อตามที่บทวิเคราะห์เขาว่าไว้ มันเป็นเพราะเทคโนโลยีล่องหนอย่างเดียวหรือว่ามีปัจจัยอื่นอีกคะ
คือบทวิเคราะห์ระบุว่ามีหลายปัจจัยประกอบกันเลยครับ
ค่ะ
ทั้งเรื่องคุณสมบัติที่เครื่องบินมันถูกออกแบบมาให้ลดการตรวจจับอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงความสามารถของพวกเอ่อระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู ที่มันรบกวนหรือว่าหลอกเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วย
อ๋อค่ะ อี ดับเบิลยู
ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันก็นำไปสู่สิ่งที่บทวิเคราะห์เขาพูดถึงขีดความสามารถของอีกฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ พอหันมาดูฝั่งไทยเราบ้าง บทวิเคราะห์ก็พูดถึงสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่นะคะ อย่างกริปเป้นหรือ เอฟ สิบหก
ครับ
โดยจะเน้นเรื่องระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ว่าเมื่อกี้เลย แล้วก็ความสามารถในการลดการตรวจจับด้วย เขามีการอ้างถึงความเห็นบน Reddit ด้วยนะคะ ที่มองว่าเอ่อเครื่องบินหรือแม้แต่โดรนของไทยเนี่ยอาจจะบินปฏิบัติการได้ค่อนข้างอิสระเลยเหนือพื้นที่บางส่วน
อืม
มีการใช้ภาพเปรียบเทียบที่แบบ ดิฉันว่าเห็นภาพชัดมาก ๆ เลยค่ะว่า เหมือนใส่เสื้อคลุมล่องหน ไปสู้กับคนที่ใช้แค่ไม้จิ้มฟัน
โห ครับ
ภาพเปรียบเทียบนี้มันสะท้อนนัยยะสำคัญเลยนะครับ เรื่องช่องว่างทางเทคโนโลยีที่บทวิเคราะห์เขาต้องการจะสื่อออกมา
ค่ะ
คือลองนึกภาพตามสถานการณ์จำลองที่เขาวาดไว้นะครับ ระบบเตือนภัยที่อาจจะเงียบ หรือว่าทำงานช้าเกินไป
อืม
พลปืนก็พยายามมองหาเป้าบนฟ้าด้วยตาเปล่า การหันปืนใหญ่รุ่นเก่าๆตามเป้าหมายที่มันเร็วๆเนี่ย อาจจะไม่ทันการ
ค่ะ นึกภาพออกเลย
อีกต่างหาก คือสิ่งนี้มันตอกย้ำเลยว่าหัวใจสำคัญมันไม่ใช่แค่ การมีอาวุธ แต่คือคุณภาพของเทคโนโลยีทางทหารจริง
แก่นของเรื่องตามบทวิเคราะห์นี้ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ว่ามีช่องว่างทางเทคโนโลยีนะคะ แต่มันคือธรรมชาติของอำนาจทางอากาศสมัยใหม่เลย ที่มันพลิกโฉมการป้องกันแบบเดิมๆไปหมดทำให้การป้องปรามมันแทบจะขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีเป็นหลักเลย
ๆ ถูกต้องครับ แล้วบทวิเคราะห์เขายังชี้ไปถึงมิติทางจิตวิทยาด้วยนะครับ
จิตวิทยายังไงคะ
ครับว่าศักยภาพของเครื่องบินรบทันสมัยอย่างกริปเป้นเนี่ยมันสร้างความกังวลหรือเออความเกรงกลัวได้ค่อนข้างมาก เพราะความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีที่มันรับรู้ได้ชัดเจนมาก
อ๋อ เขามีการใช้คำเปรียบเทียบที่แรงมากเลยนะคะ ที่บอกว่าเหมือนพญาอินทรีมองหนูจากดาวอังคารแล้วกดปุ่มยิงเลเซอร์ คือโอ้โห เห็นภาพความต่างชั้นแบบสุดขั้วจริง
ๆ ครับ ซึ่งความตระหนักถึงความเสียเปรียบทางเทคโนโลยีแบบนี้แหละครับ มันย่อมส่งผลต่อการตัดสินใจ แล้วก็การวางแผนทางทหารอย่างแน่นอน อันนี้ตามมุมมองของผู้เขียนบทวิเคราะห์นะครับ
ๆ ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ประเด็นหลักๆ ที่บทวิเคราะห์นี้เขาเน้นย้ำเลยก็คือ ความแตกต่างอย่างมหาศาลในเรื่องขีดความสามารถทั้งการป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็การโจมตีทางอากาศ
ครับผม
ซึ่งเทคโนโลยีที่แต่ละฝ่ายมีเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญมากๆ ชี้ให้เห็นว่าปัจจัยตัดสินจริง ๆ อาจจะอยู่ที่เทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ใช่แค่วาทกรรมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ
ครับ และจากเนื้อหาในบทวิเคราะห์นี้นะครับ มันก็มีประเด็นที่เอ่อชวนให้คิดต่อทิ้งท้ายไว้นะครับว่า
ค่ะ
ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงมิติของการป้องกันประเทศ แล้วก็สมดุลอำนาจไปอย่างไรบ้าง
อืม
นี้ที่มันอาจจะเอ่อซับซ้อน แล้วก็ไปไกลกว่าแค่เจตนาที่ประกาศออกมาภายนอกก็ได้นะครับ